อ่อนอีกอยู่ ปีนี้ก็เป็นจังบุญเนาะ เขาเรียกว่าทุกคนทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันทุกเจ้าฉบับ นี่แหละครับ มาก็ซอยกันพี่น้อง ให้ท่านผู้ชมได้ โอ้ย มาเบิ่งประเพณีบุญบั้งไฟ จุดบั้งไฟขึ้นสูง ปีนี้ตำบลโคกกลางจะเป็นคนจัดดี จัดดีเนาะ จัดดีก็คือบั้งไฟไหลขึ้นเตลิดเนาะ ทิ้งช่วงก็คงไม่นาน เนี่ย กาเฮาละ ต้องแจ้งรหัสให้ถูกนะครับ เนาะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านที่ต้องดูแล ก็เป็นไปได้ฝากเจ้าหน้าที่สมาชิก อบต. เฮาเด้อ ไปหากระดานมาจากอันหนึ่งเนี่ยก็ได้ครับ กระดานนิดหน่อยพอประมาณ อำนวยความสะดวกผู้นำ Somchucn กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิก อบต. โอ้ย ลงตรงนี้นะครับ ลงทะเบียน หมู่ 9 มาแล้ว หมู่ 9 มาแล้ว
โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เอามาต่างนาซา เอาเลยครับ ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่เจ้าเด้อ เอาความพอใจเจ้าฉบับ ผู้ใหญ่ว่าไง ผู้ใหญ่ร้านมายังนี่ โอ้ หมู่ 9 สิ หมู่ 9 สิ โอ้ หมู่ 9 โอ้ ไม่เป็นไรครับ ของผู้ใหญ่ก็ขึ้นก่อนนะ ของกลุ่ม ครับ ครับ เขาบ่ทันเลี้ยว ลูกพี่ ผู้ใหญ่ ฟ้าทะลายโจรเลยขึ้นอยู่ ยังไม่พร้อม เดี๋ยวส่งสัญญาณก่อนเนาะ ถ้าธงเขียวขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราไปอาลาดเนาะ นะครับเนาะ บั้งไฟนะครับ ของ สบต. หรือผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ ฟ้าวล้างเด้อ เจ้าฉบับเด้อ นะครับ นี่แหละครับ เฮาเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อย่ามาแบกโซ่บ่ได้เลย แบกเบิ่นไปเบิ่นมาอยู่เบิดมื้อ บัดใกล้สิเบิดเวลา แล้วว่าสันแนนตึกเครื่องฐาน ญาติกันเลยบัดนี้ ก็บอกแล้วนะครับว่า 17 นาฬิกาตรงเป๊ะ ห้ามขึ้นแล้วนะครับ เนาะ กรรมการก็จะประกาศเลยว่า 17 นาฬิกาจุด 00 น.
รูดเอาลงมาวะคน
ฟ้าทะลายโจรครับพี่น้อง แต่ได้แต่ก่อนครับ พร้อมเตรียมตัวครับ ขอให้ทีมงานจงโชคมาครับ หนึ่ง สอง สาม ไป
โอ้ย ขาดอีหยังออกมานี่ อีหยัง อีหยังนี่
กาบห่อ กาบห่อ
ฮะ
กาบห่อ
อู้ย
บ่ขาด บ่ขาด กาบห่อ โอ้ ของขี้เมฆ
โอ้ ไป ยังไปอยู่ ไปใกล้บ่ ไปอยู่ ยังไปอยู่
เปิดลำคอออกมาพี่น้อง
โอ้ บ่เห็นดอก